สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังกินขนมปังกันอยู่นะคะ วันนี้เราได้ขนมปังจากร้านแคตเตอร์วิวนะคะ
คัตเตอร์วิว ครัวซองช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นซองขนมปังเลยค่ะ และทุกคนเห็นนะคะ มันจะมีขอบช็อกโกแลต
ชิมดูสิคะ
ที่เขาจุ่มไปนะคะลองชิมกันเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะรสชาติ
รสชาติไม่ค่อยอร่อยกันเลย
<laughs> ทำไมไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยอร่อยเหรอคะ
ไม่เอา
ไม่อร่อยเหรอลูก?